เห็ดมุ่งน้องดีมันดื้อออกมาออกมาโอเคลิฟต์เขา หนีบก้นเนอะหอ,อย่าเห็ดแนวนั้นอันนี้อันอนี้เบอกนะ <c oughs> มากระเจ็ดเลยลูก <c oughs> เอาม้วนหัวฮะ <c oughs> ม้วนหัวอะไรนี่

จิ้มจิ้มจิ้มเมืองก่อนเอานี่สิจิ้มจิ้มละกะอย่างงุ้มแล้วไม่ค่อยจิ้มจิ้มนะอ่ะจิ้มจมเงดูจิ้มเนาะเนาะนี่พี่แม่อจ้อ่มพี่แม่อยู่พี่นี่ม mời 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 mẹ mời mời ai đây mời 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 Bye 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 bye

ô ô đây là tin nè, tin nè, tin nè phải ăn xuống khỏi nó nó